ประเทศเวียดนามนะคะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะก็คงจะต้องยกให้กับผู้บริหารประเทศอย่างนายกรัฐมนตรีเหวียนตันหยุงนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยมองนะคะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักปฏิรูปที่แท้จริงนะคะแล้วก็นำพาประเทศเวียดนามนั้นให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นทันสมัยตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี
ครับ
2006 ค่ะ
ครับแล้วจริงๆแล้วเวลาเรานึกถึงประเทศที่ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะครับก็จะไม่ค่อยเห็นการเปิดการค้าเสรีมากนักแต่ว่าในยุคของนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับเขาได้นำพาเวียดนามไปเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือว่า WTO แล้วก็มีการเปิดการค้าเสรีกับอดีตคู่อริเก่าด้วยคือสหรัฐอเมริกานั่นเองแม้ว่าจะไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อเป็นการคานอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องยกความดีให้กับเหวียนตันหยุงครับ
ค่ะ และล่าสุดนะคะเขาก็ได้รับความไว้วางใจนะคะจากสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์เองนะคะรวมถึงสมัชชาใหญ่นะคะให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกต่อเป็นสมัยที่2นะคะโดยเขาเนี่ยถือว่าไม่มีคู่แข่งเลยนะคะคือทางสมัชชาใหญ่ของสภาเนี่ยเขาก็เสนอชื่อเหวียนตันหยุงเพียงแค่คนเดียวแล้วก็ได้รับคะแนนโหวตเนี่ยมากถึง 94% ค่ะปัจจุบันนี้นะคะเขาอายุ 61 ปีค่ะถือว่าเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของเวียดนามแล้วก็เคยเป็นทหารในช่วงสงครามเวียดนามด้วยนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องค่ะว่าเป็นนักปฏิรูปนะคะนำประเทศไปสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจแล้วก็เปิดการค้าการลงทุนค่ะ
แต่ว่าถึงแม้จะเป็นสมัยที่2นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าการดำรงตำแหน่งของเขาจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นหรือเปล่าเพราะว่าก็ยังมีปัญหาอีกหลายๆข้อนะครับที่กำลังรอเขาอยู่อย่างเรื่องของคดีอื้อฉาวเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้เขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามีบริษัทผลิตเรือนะครับที่เป็นบริษัทของรัฐบริษัทนี้นะครับเกือบจะปิดตัวลงไปแล้วภายใต้การบริหารของเขาเองที่เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้บริษัทต้องมีหนี้สินมากถึง 4,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า 135,000 ล้านบาทครับแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันด้วยนะครับส่วนเรื่องปัญหาปากท้องก็เช่นเดียวกันครับภายใต้การนำของเขานะครับจนถึงตอนนี้เวียดนามก็เป็นประเทศที่มีการขาดดุลการค้าและขาดดุลงบประมาณมูลค่ามหาศาลครับค่าเงินดองนี้ก็อ่อนจนเกินไปนะครับแล้วก็มีอัตราเงินเฟ้อที่สูงด้วยนั่นก็แปลว่าเวียดนามอาจจะเข้าสู่ภาวะข้าวยากหมากแพงก็ได้ครับ
ค่ะ นอกจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วนะคะสิ่งที่ประชาคมโลกจับตามองนายกคนนี้อยู่นะคะนั่นก็คือปัญหาสิทธิมนุษยชนค่ะเพราะว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าเวียดนามจะเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศแต่พอเอาเข้าจริงนะคะในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยในเวียดนามเองเนี่ยก็ยังคงถูกปิดกั้นอยู่นะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครลุกขึ้นมาเรียกร้องนะคะว่าอยากจะเห็นเวียดนามเนี่ยปกครองนะคะหรือว่าเป็นการแข่งขันกันหลากหลายพรรคนะคะมีพรรคมากกว่านี้มากกว่าแค่พรรคคอมมิวนิสต์นะคะแบบเดียวกับประเทศจีนเนี่ยที่กำลังเรียกร้องกันอยู่นะคะ คนคนนั้นก็อาจจะถูกเข้าคุกได้เลยนะคะ คือเหวียนตันหยุงเองเนี่ยก็ไม่ปล่อยนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้เกิดความไร้เสถียรภาพ คือถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นการทำให้พรรคคอมมิวนิสต์นั้นเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะไร้เสถียรภาพนั้นเขาก็จะจัดการทันทีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลุกขึ้นมาประท้วงเดินขบวนในเวียดนามนั้นเนี่ยเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่หลายคนจับตามองก็คือเรื่องของปัญหาทะเลจีนใต้ที่ทั้งเวียดนามประเทศจีนเอง
ครับ
แล้วก็หลายๆชาติในแถบอาเซียนก็อ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้อยู่นะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแม้ทั้งสองฝ่ายก็คือเวียดนามกับจีนนั้นจะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างสันตินะคะ แต่ก็คงจะต้องรอดูท่าทีต่อไปนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าน้อยมากนะคะที่จะเห็นรัฐบาลของเวียดนามเองยอมที่จะให้พลเมืองชาวเวียดนามนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาเดินขบวนประท้วง
ครับ
แต่พอเป็นการประท้วงประเทศจีนเนี่ยรัฐบาลเวียดนามก็ยอมให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม ครับ